ญาญ่าว่าที่ลูกสะใภ้คนโปรดหลังทำสิ่งนี้ให้คุณแม่ของณเดชน์เป็นคู่รักซุปตาร์คู่ฮอตของวงการบันเทิงของเมืองไทยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคู่ของพระเอกหนุ่มสุดหล่อณเดชน์คุกิมิยะกับนางเอกสุดน่ารักญาญ่าอุรัสยาบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ชอบเหมือนเหมือนกันทั้งเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาบอกเลยว่าคู่นี้กิจกรรมแน่นอย่างล่าสุดเนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ญาญ่าและณเดชน์ได้ควงกันไปสวัสดีปีใหม่แม่แก้วซึ่งเป็นคุณแม่ของณเดชน์ทั้งคู่นั้นมอบพวงมาลัยให้โพสต์นี้แม่แก้วระบุแคปชั่นว่ามาลัยมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากลูกๆ ณเดชน์ญาญ่าขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยมีแต่ความโชคดีมีชัยสมดังปรารถนาตลอดปีและตลอดไปนะลูกนะรักที่สุดเสมอบอกเลยว่าตำแหน่งลูกสะใภ้คนโปรดจะเป็นใครไปไม่ได้